สวัสดีครับท่านผู้ชม SLOTZEE ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ Fear the Walking Dead เรื่องราวความเป็นมาของโลกก่อนที่จะเกิดวิกฤตซอมบี้แพร่ระบาดหนัก และเปิดเผยถึงสาเหตุของการเกิดขึ้นของผีซอมบี้ก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วโลก ซึ่งเป็นภาคแยกจากซีรีส์ซอมบี้อันดับหนึ่งตลอดกาลอย่าง The Walking Dead แต่ก่อนจะไปรับชม ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ เรื่องราวมันจะสนุกและน่าลุ้นแค่ไหน ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สแตนได้พาเมดิสันกับวอลเกอร์เดินทางไปที่เขื่อน โดยที่พวกเขาแอบเข้าไปในท่อระบายน้ำ ระหว่างอยู่ในท่อระบายน้ำ สแตนบอกกับเมดิสันว่าแดเนียลเนี่ยก็อยู่ที่เขื่อนนั้นด้วย และตัวเขาเนี่ยก็ไม่อยากกลับไปที่นั่น เพราะตัวเขาเคยโกหกแดเนียลว่าจะพาไปหาโอฟิเลีย จนแดเนียลจับได้ หลังจากนั้นพวกเขาได้ออกมาจากท่อระบายน้ำ และได้เจอกับแดเนียล แดเนียลเอาปืนจ่อที่สแตน เมดิสันก็บอกว่าใจเย็นๆนะ โอฟิเลียเนี่ยอยู่กับฉัน อยู่ที่ฟาร์มที่เขตชายแดน ตอนนี้พวกเขาต้องการน้ำและมาที่นี่เพื่อแลกเปลี่ยนน้ำ แดเนียลจึงพาพวกเมดิสันไปหาลอร่าเพื่อเจรจากับลอร่า แต่ลอร่ากลับปฏิเสธพวกเขา และให้พวกเขาพักอยู่ที่นี่ได้หนึ่งคืน แดเนียลเป็นกังวลอย่างมาก ว่าถ้าหากเขาไปจากที่นี่แล้วเขื่อนแห่งนี้ต้องแย่แน่ๆ เพราะว่ามีพวกชาวบ้านที่คอยพยายามเข้ามาแย่งน้ำ ในเช้าวันต่อมาวอลเกอร์ก็บอกกับเมดิสันว่าตามที่เราตกลงกันไว้ ตอนที่เมดิสันขโมยทองของวอลเกอร์มาเพื่อไถ่ตัวของสแตน แต่ถ้าไม่ได้น้ำกลับไปพวกชาวฟาร์มต้องออกไปจากไร่ หลังจากนั้นเมดิสันกับสแตนกำลังเดินทางกลับฟาร์ม และพวกเขาไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปด้วย และจู่ๆรถบรรทุกก็ระเบิดขึ้น ลอร่าเห็นแบบนั้นก็ใจคอไม่ดีเลยครับ และแดเนียลก็คิดว่าเป็นฝีมือของพวกชาวบ้านที่ต้องการกลับมายึดเขื่อนแห่งนี้แน่ๆ ทำให้ลอร่านั้นยอมตกลงแลกเปลี่ยนน้ำกับอาวุธ และพวกเขาได้นัดแลกเปลี่ยนกันอีกห้าวันข้างหน้า โดยที่ลอร่านั้นให้เมดิสันพาตัวของโอฟิเลียมาด้วย และหลังจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางกลับฟาร์ม และสแตนก็ได้ยิ้มหัวเราะเหมือนกับว่ารถบรรทุกที่ระเบิดนั้นเป็นฝีมือของเขา ทางด้านของทอยที่ถูกเนรเทศออกมา เขาได้เดินมุ่งหน้าไปที่ฐานของแมคคาทีก่อนที่เขาจะเจอเข้ากับปืนหนึ่งกระบอก หลังจากนั้นเขาได้พบกับฝูงซอมบี้ ทอยจึงคิดแผนการแก้แค้นพวกอินเดียน เขาแอบเข้าไปบอกกับนิกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมง ฟาร์มแห่งนี้จะต้องถูกถล่ม และเขาบอกให้นิกพาตัวเจ๊กไปดูบางสิ่งที่เขาอยากให้ดู ก่อนที่ทอยจะหายตัวไป ทางด้านของเจค เจคบอกกับอลิเชียว่าเราไปจากที่นี่กันเถอะ ฉันมีสถานที่แห่งหนึ่งนะ ที่เราสองคนเนี่ยอยู่กันได้สบายเลย เราสามารถล่าสัตว์ก็ได้ หาอะไรกินก็ได้ จากนั้นนิกได้เข้าไปบอกกับเจคว่าทอยเนี่ยได้แอบเข้ามาในฟาร์ม และเขามีบางสิ่งที่ต้องการจะให้เจคไปดู ทำให้เจคและนิกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ฐานของแมคคาที่ ระหว่างทางพวกเขาเจอเข้ากับฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่ ที่พวกมันกำลังมุ่งหน้าตรงไปยังฟาร์ม พร้อมกับทอยที่กำลังยิงปืนเพื่อนำฝูงซอมบี้ เจคจึงเล็งปืนไปที่ทอย ทอยก็ไม่สนใจครับ เขาบอกว่าถ้าเจคจะยิงเนี่ยยิงไปตั้งนานแล้ว ก่อนที่เจคจะเข้าไปต่อยทอย และในขณะนั้นเจคที่กำลังจะยิงทอย นิกจึงเข้าไปห้ามไว้ เขาบอกว่าถ้านายยิงเนี่ยเสียงปืนมันจะดังอยู่ในหัวนายตลอดไปเลยนะ และในตอนนั้นทอยก็ถามนิกว่าเหมือนกับที่นายยิงพ่อของฉันเหรอ เจคที่ได้รู้ความจริงก็ช็อกไปเลยครับ และตอนนั้นทอยก็บอกเจคว่าเราช่วยกันแก้แค้นให้กับพ่อได้นะพี่ชาย แต่เจคก็ไม่สนใจครับ และก็กำลังจะยิงทอย นิกก็เข้าไปผลักเจคจนล้มลง ซอมบี้ก็เข้ามาหาพวกเขา ทำให้เจคถูกซอมบี้กัดที่แขน นิกกับทอยจึงช่วยกันตัดแขนของเจค แต่เจคก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทำให้เขาตายในที่สุด ทอยจึงจัดการกับศพของพี่ชายเขา และทอยก็ขอให้นิกฆ่าเขาซะ แต่นิกก็ไม่ยอมทำครับ นิกโยนปืนให้กับทอย เพื่อให้ทอยเนี่ยฆ่าตัวตายซะ และในตอนนี้ฝูงซอมบี้มันกำลังเข้าไปที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกชาวฟาร์มและอินเดียน พวกเขาช่วยกันต่อสู้ แต่ว่าซอมบี้เนี่ยมันมีจำนวนมากเกินไป ทำให้พวกเขาต้องเข้าไปหลบอยู่ในห้องเก็บเสบียง ในตอนนี้พวกชาวฟาร์มที่พากันหลบอยู่ในห้องเก็บเสบียง แต่ว่าพัดลมระบายอากาศนั้นมันไม่ทำงาน ทำให้อากาศหายใจนั้นมันไม่พอ และในห้องเก็บเสบียงอากาศเริ่มน้อยลง ทำให้พวกชาวฟาร์มและอลิเชียนั้นพากันสลบสลายไป ทางด้านของโอฟิเลียและเกซี่ด็อกที่ต้องขึ้นไปจัดการกับซอมบี้ที่มันติดอยู่ในช่องระบายอากาศ ทำให้โอฟิเลียนั้นถูกกัดหลังจากนั้นก็มีอากาศเพิ่มมากขึ้น อลิเชียจึงฟื้นขึ้น และเธอก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น ปรากฏว่าตอนนี้เมดิสันได้กลับมาถึงยังฟาร์มแล้ว และช่วยชีวิตพวกเขาไว้ได้ทัน เมดิสันบอกว่าที่เขื่อนเนี่ยมีแดเนียลอยู่ และเราจะเอาอาวุธและเชื้อเพลิงไปแลก ทำให้โอฟิเลียดีใจอย่างมากที่จะได้พบกับพ่อ จากนั้นอลิเชียก็ได้รู้ความจริงว่าเจคได้ตายไปแล้ว เธอจึงตัดสินใจขอแยกตัวออกไปอยู่คนเดียว ตามที่เจคได้บอกว่ามันมีสถานที่แห่งหนึ่งที่มันสามารถอยู่ได้ นิกจึงบอกเมดิสันว่าจะขับรถตามไปดูน้องสาวซะหน่อยว่าอลิเชียเนี่ยจะปลอดภัยไหม พวกเมดิสันได้ออกเดินทางไปยังจุดแลกของ ระหว่างทางพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าโอฟิเลียถูกซอมบี้กัด แต่เมดิสันก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแดเนียลเพื่อที่จะพาโอฟิเลียไปหาพ่อของเธอ เมื่อเขาเดินทางไปถึงจุดนัดแลกของ เมดิสันยอมจ่ายปืนหกกระบอกเพื่อพาตัวโอฟิเลียไปพักอยู่ในตลาดแลกของและหายามาให้เธอกิน นิกที่ตามอาลิเชียไปก็พยายามขอให้อาลิเชียกลับไปกับเขา แต่อาลิเชียก็บอกว่าไม่ ทำให้นิกกับทอยต้องกลับมามือเปล่า พวกเขาเข้าไปหาเมดิสันและพบว่าโอฟิเลียถูกกัด เมื่อนิกเห็นยาเขาจึงหยิบขึ้นมากิน จากนั้นนิกและทอยได้เข้าไปที่แหล่งค้ายา มันทำให้นิกได้กลับมาเสพยาอีกครั้ง และนิกก็ได้ชักชวนทอยให้เสพยาด้วยกัน ทั้งสองกอดคอกันออกมาด้านนอก และเจอเข้ากับฝูงซอมบี้ นิกจึงบอกให้ทอยเอาเลือดเนี่ยมาทาตัวไว้ ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าฝูงซอมบี้ไป ทอยก็เดินตามนิกเข้าไป จากนั้นนิกก็พูดว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถพาน้องสาวกลับมาได้เลย ทอยก็บอกว่าให้เงียบเอาไว้ เดี๋ยวพวกซอมบี้ได้ยิน ทางด้านของเมดิสัน เธอได้พาโอฟิเลียมารอแดเนียล ซึ่งอาการของโอฟิเลียในตอนนี้มันแทบจะไม่ไหวแล้วครับ โอฟิเลียบอกว่าถ้าเขาตายเนี่ยช่วยจัดการเขาหน่อยนะ เขาไม่อยากให้พ่อเห็นสภาพเขาแบบนี้ หลังจากนั้นแดเนียลก็เดินทางมาถึง และเดินเข้ามา ก็พบว่าโอฟิเลียนั้นตายแล้ว เขาเล็งปืนไปที่เมดิสัน แล้วถามว่านี่มันหมายความว่ายังไง เมดิสันพยายามอธิบาย ก่อนที่แดเนียลจะไล่เมดิสันให้ไปให้พ้นเลย ทางด้านของอลิเชีย เธอได้หาเสบียง จากนั้นซอมบี้ก็เข้ามาหาเธอ เธอจึงหลบอยู่ในสนามเด็กเล่น จากนั้นก็มีหญิงคนหนึ่งเข้ามาตัดนิ้วของซอมบี้ไป และได้เอาเสบียงของเธอไปด้วย อลิเชียตามผู้หญิงคนนั้นไป เพื่อจะไปเอาเสบียงคืน และทั้งสองก็ได้ตกลงกันที่จะแบ่งเสบียง ทางแดเนียลได้เข้าไปชักชวนให้เมดิสันเนี่ยไปอยู่ที่เขื่อนกับเขา ขณะที่เมดิสันกำลังจะเดินทางไปที่เขื่อน นิกและทอยได้ขออยู่ที่ตลาดแลกเปลี่ยนต่อ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SLOTZEE ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ